เห็ดเผาะเจ้า
เดี๋ยวพวกแม่เขาลงบ่เลิกหลายมันบ่ได้
นี่ ปาด ขี้ดอกพี่น้อง
โอ้
อู้ ดูเอานี่ก่อน
อะไรแม่ได้อยู่ว่าหันหลังก็เลยย่างแล้วหลุยหลุย
นี่ นี่นี่
สี่ดอก
โอ้นี่ โอ้ย
โอ้โหโหยากกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พอกันนะเจ้า
พวกของทานทางไหนนี่ล่ะออกไปนี่
จะมีเปาะ ลูกหนึ่ง
ทานของขาสวรรค์น่ะบอก
นี่พี่น้องเอ้ย
ขาสวรรค์ใช่ไหม
เอาดอก
ทานของขาสวรรค์น่ะบอกไป
ผมบ่รู้จักขาสวรรค์
โอ้
กลับแล้ว
จะได้หลายเติบเลยล่ะ
เดี๋ยว
โอ้เป็นไงย่างไกลเนาะคนดี
โอ้ โอ้
แน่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 จะพ่อมาเก็บสักวัน
โอ้
เก็บต้นมะพร้าวมะพร้าวมาเก็บกัน
โอ้
มันจะออกไปเข้าไปเนี่ยมันอิ่มมาห้องเรื่องมันได้นี่ แต่สิลงมาแต่ที่เก็บยังเลย
มันจะได้มีกินตลอดเด้อเห็ดเผาะ
มาอีกมื้ออื่นก็ได้อีกนี่แหละย่ามเห็ดเผิงไงเผิงหยังก็พากันมาหลดกับโคก้นี่
โอ
ก็ให้สิบอัพโคกมันหัน เมื่อใส่จะเสียละว่าในใส่ไม่ได้
โอ้
จะบอกแล้ว
ปาด โอ้ลูก นี่ โอ้ย
มาเหมือน โคกสอปอกันนะจิ